ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด subscribe
อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ
ใช่ค่ะป๋าค่ะ
อุ้ยป้า
ขวัญใจพี่กระเทยมาแล้วเด้อบิว จิตรฉรีญานักร้องหมอลำสุดฮอตเสียงห้าวแห่งหมอลำคณะดังประถมบันเทิงศิลป์ที่วันนี้จะมาเปิดใจหลังเป็นหมอลำลูกรักหัวหน้าวงที่ทำให้เกิดปัญหาจนเกือบต้องออกจากวงมาแล้วว้ายตายแล้วพร้อมเล่าเหตุการณ์เจอชายปริศนาตบหัวกลางเวที Oh my god ทำเอาเจ้าตัวของขึ้นแบบสุดๆแถมเล่าเหตุการณ์เหลือเชื่อที่เจ้าตัวเคยโดนคนทำของใส่จนเกือบตายมาแล้วว้ายเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปถามเธอกันเลยดีกว่าขอต้อนรับนักร้องหมอลำสุดฮอตเสียงห้าวบิว จิตรฉรีญาสาวหล่อเมืองอุบล
เสียงสาวบ้านนาแฟนแฟนจ๋ามาแล้วเด้อท่านสาวอุบลถิ่นดอกบัวบานเชื่อลูกเชื่อหลานพระวอพระตา สาวสีเมืองใหม่ ในนามบิว จิตรฉรีญาเอาเสียงลำทำนองวาจา ส่งเสียงวอนมา อ้อนใจ แฟน แฟน
วู้ฮู้
สวัสดีค่ะสวัสดี
ขอต้อนรับน้อง
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
บิวจิตรฉรีญาเข้าสู่รายการคุยแซ่บ
ะ
Show นะคะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะ
ะ
ค่ะ
อุ้ย
เพราะมาก
นี่จานขนตั้งหมดเลยเนี่ยดูดิ
สุดยอด
คือเสียงเขาอะเนาะคือเปิดมันคือเสียงของแบบนักร้องหมอลำจริงๆอะ
ใช่ค่ะ
เนาะคือต้องบอกว่าตอนนี้กระแสเขาแรงมาก
เพราะ โอ้โหมาเบอร์หนึ่งอันดับหนึ่งเลยพี่
ไม่อยากจะบอกปกติแล้วเนี่ยนะคะนักร้องหมอลำทั่วๆไปเนี่ย
จริง ค่ะ
ก็จะมีแม่ยกมีผู้หญิงผู้ชายชอบคนนี้เขาไม่ใช่นะคุณเขาเป็นขวัญใจพี่ๆกระเทย
ค่ะ
ยังไงเธอทำไมถึงเป็นขวัญใจพี่ๆกระเทยคะ
หนูอันนี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าพี่ๆกระเทยคือแบบกระแสจากพี่ๆกระเทยคือดีมากเลยค่ะเวลาหนูโพสต์อะไรลงก็คือส่วนมากจะมีแต่แบบพี่ๆกระเทยทั้งนั้นเลยค่ะที่มาคอมเมนต์
ค่ะ
ยังไงอย่างเช่นเราลงอะไรไป
อะไรเงี้ย อย่างเช่นหนูจะชอบลงพวกแบบคอนเทนต์ตลกตลกอะค่ะ
ค่ะ
หนูจะชอบลงพวกหน้าสดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ลงไปพี่ๆกระเทยก็จะมาแกล้งมาแซวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เหมือนอย่างนั้นอย่างนี้บ้างบางทีเหมือนแม่แตงอาฟเตอร์ยำบ้างเขาบอกว่าหนูเหมือนหน้าเหมือนแม่แตงอะไรเขาก็จะแต่งรูปหนูกับแม่แตงไปใส่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ค่ะพวกพี่กระเทยก็จะมาให้กระแสตอบรับดีค่ะจาก
อ่า
เนาะ
พี่ๆ LGBTQ
น้องบิวคะน้องบิวถือว่าเป็นหมอลำเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเลยมะ
โอ้ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะอาจารย์ก็แบบ พื้นฐานนี่แหละค่ะ
เป็นเบอร์ต้นของวงแหละ
<chuckles>
เนาะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
วงเราต้องบอกว่าเป็นวงใหญ่เนาะวงชื่อว่า
วงประถมบันเทิงศิลป์ค่ะ
นี่จะบอกว่าไม่ดังได้ไงวงนี้เขาใหญ่มากๆแล้วที่สำคัญคืออะไรนี่ดูเวทีเขาสิคุณหมอลำเนี่ยขึ้นไปยืนนี่ตัวเท่ามดเลยนะพวกเราอะ
โอ้โห
เวทีใหญ่แบบเนาะ 40 เมตรอะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะคะที่บอกว่าหลายๆคนเขาแบบจ้องมองเราแล้วก็เป็นเป้าของวงเลยนะก็เพราะว่าเราเป็นลูกรักของหัวหน้าวง
<chuckles>
จริงไหมอันนี้จริงไหม
อ่า ไม่ทุกคนคือหนูว่าในวงทุกคนคือเท่าเทียมกันหมดนะคะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าหนูมาอยู่คือ ครั้งแรกอะค่ะหนูเพิ่งมาอยู่หมอลำใหญ่แล้วหนูไม่เคยใช้ชีวิต
อืม
ในวงใหญ่เพราะว่าหนูเป็นหมอลำซิ่งมาก่อน
อืม
หัวหน้า ก็จะดูแลเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าเราไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
อืม
พี่ๆหัวหน้าคณะผู้บริหารก็จะคอยบอกคอยนี้
ค่ะ
ให้อันนี้เป็นพิเศษหน่อยค่ะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
เราเพิ่งเคยมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ พี่เบนคะพอน้องเนี่ยได้รับแบบอย่างที่บอกว่าไม่ใช่อภิสิทธิ์เนาะก็อาจจะเป็นอภิสิทธิ์แหละแต่แน่นอนคนก็ต้องรู้สึกหมั่นไส้บ้างอะเกิดอะไรขึ้นนะคะคุณ
อืม ก็ต้องมีแหละ
หนูว่า มันก็ต้องมีทุกวงการแต่ก็ไม่ถึงกับร้ายแรงก็แค่เป็นแบบ feel ซุบซิบนินทาแต่ว่าหนูไม่เคยเจออะค่ะคือหนูไม่เคยอยู่ในสังคมที่แบบว่ามันร้อยพ่อพันแม่อะไรอย่าง
อืม
ค่ะ
เออค่ะ
เงี้ยค่ะอาจารย์ แล้วหนูก็เลย fail
อา
ก็เลยร้องไห้แล้วก็แบบ เฮ้ยมันน่าทำไมมันไม่น่าอยู่
เฮ้ยสาวห้าวอย่างเราร้องไห้เหรอ
ใช่ค่ะมันไม่น่าอยู่เลยอย่างนี้เลยเหรอมันทำไมรู้สึกว่ามันโหดร้ายแต่ที่จริงมันก็เป็นเรื่องปกติแหละค่ะพอมา
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ตกตะกอนความคิด
เออ
พอเรามานั่งคิดดูแต่ที่จริงมันก็เป็นเรื่องปกติของทุกวงการ
ค่ะ
ใช
นะคะหนู่ก็เลยแบบตอนนั้นอ่ะก็คือแบบ
ค่ะ
หนูอายุเท่าไหร่ตอนนั้นน่ะลูก
เฟล ตอนนั้นเหรอคะ
อืม
หนูเพิ่งเข้ามา ปี65ค่ะตอนนั้นหนู 24 ปีปีนี้25
อ๋อเพิ่งจะเข้ามาปีเดียว อ๋อเพิ่งจะเข้ามาปี
อ๋อ
ค่ะ
น้องบิวคะแล้วประโยคไหนที่ทำให้เรารู้สึกเรา
เดียว
fail ลงมาเลยอะ
มันไม่ได้เป็นประโยคแต่มันเป็นการกระทำมากกว่าที่เราเห็นนะคะที่เพื่อน
กระทำยังไง
ในวงแบบ แสดง
อืม
คือเรา
ต่อเรา
อืม
คือเรามันจะมีเซนส์อะอาจารย์ว่า
รู้สึกได้เลย
อืม
เออ
เขาไม่ชอบเรา
นินทาเราแล้วเนี่ย
หนูคิดมาก
อา
อะไรเงี้ย
ไปเองหรือ
เออๆ
อันนั้นอาจจะใช่มั้งคะอาจารย์หนูก็ไม่รู้แต่ว่าเรา
เปล่า แล้วหนูก้าวข้ามตรงนั้นมาได้ยังไง
ตอนนั้นหนูแบบอยากกลับบ้านเลยนะคะอาจารย์หนูร้องไห้ทุกวันเลยรู้สึกว่ามัน
โอ้โฮ
หนูมาครั้งแรกหนูไปรถบัสนะคะไป
ค่ะ
อืม
รถบัสก็คือไปกินไปนอนกับพวกพี่ๆแดนเซอร์เลย
อืม
2-3 เดือนแรกก็คือหนูไปรถบัส
ค่ะ
แล้วก็แบบทำไม มันลำบากจังเลยวะ
อืม
ทำไมเรา แล้วก็มาเจออะไรแบบนี้ด้วยเพื่อนในวงก็แบบนินซุบซิบนินทาหรือว่าเราจะกลับบ้านดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมๆ
แต่ว่าหนูไม่ได้เคยได้ยิน เป็นคำอะไรนะอาจารย์หนูอาจจะคิดไปเองเหมือนอาจารย์ว่าก็ได้แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันอยู่แล้วมันไม่มีความสุขเหมือนตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของเราถึงแม้ว่ามันเรา
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะมีชื่อเสียงแบบ
อืม
ภายในข้ามคืนก็จริงแต่รู้สึกว่าทำไมสิ่งที่
ค่ะ
มันกระทบกับเรามัน
มัน
ไม่โอ
ค่ะ
เราอาจจะรับไม่ได้หรือยังไม่
เคอะค่ะ ค่ะค่ะ
คำว่ากลับบ้านเนี่ยกลับไปแล้วมาหรือยุติบทบาทเลย
เข้าใจ
ยุติเลยค่ะหนูจะกลับไปเลยค่ะไม่อยู่แล้วค่ะ
เฮ้ย เลิกหมายถึงจะไม่อยู่ในวงแล้วเฮ้ยขนาด
ค่ะไม่อยู่แล้วค่ะ กลับไปเลยก็เลยแบบ
ความใฝ่ฝันทั้งชีวิตเรานี่ได้ขึ้นมาวงใหญ่
ก็คือตอนนั้นมันแบบ ไม่ไหวแล้วอะค่ะพี่เบนซ์มันเหมือนแบบโอ๊ย
หมายถึงว่าสิ่งที่เราบอกว่าได้อภิสิทธิ์
ค่ะ
มากกว่าคนอื่นคืออะไรอะอย่างเช่น
ค่ะ อย่างเช่นหนูมาอย่างเงี้ย ทางหัวหน้าจะมีโชว์ให้หนูเลยค่ะซึ่ง ตามหนูก็เพิ่งมารู้นะคะว่าตามหลักหัวการที่เราจะได้โชว์เนี่ยคือเราต้อง
ค่ะ
คนอื่นเขาจะเริ่มจากการเป็นแดนเซอร์ก่อน
เอา
ค่ะ
ค่ะ
ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆก้าวก้าวขึ้นไปแต่หนูมาแล้วหนูมีโชว์เลยแล้วแบบอยู่ดีๆได้ร้องประมาณ3เพลง
อืม อืม
โชว์คนเดียวประมาณ30นาทีเหมือนเป็นคอนเสิร์ตเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เออ
ซึ่งหนูก็เพิ่งมารู้เหมือนกันว่า กว่าที่คนอื่นเขาจะได้มาคือมันต้องยากขนาดไหนที่เขาจะได้มาตรงนี้
ใช่ เข้าใจ โอ้เขาก็หมั่นไส้อะเนาะเข้าใจ
ค่ะ
ใช่
แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งด้วยที่เหมือนแบบปกติแล้วถ้าคนในวงอะเขาจะไม่สามารถออกไปร้องเพลงหรือรับงานข้างนอกได้แต่เราไปได้ใช่ไหม
คือหนูว่า หัวหน้าวงอ่ะทางพ่อกับแม่ครับ
ค่ะ
แม่อิ๋วพ่อดับสองเนี่ยแกไม่ได้ห้ามว่าให้รับงานนอกนะคะแต่ว่า
อืม
ก็คือโดยทั่วไปน่ะเขาจะไม่จ้างหมอลำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าหนูพอดีหนูเข้าไปแล้วมันโชว์หนูมันติดตลาดนะคะก็เลยมี
ค่ะ
อืม
ร้านติดต่อมา
อา
ก็เลยเป็นหนูที่ได้ไปต้องไปออก
อ๋อเขาชอบโชว์เราก็เลยดึงไปคนเดียว
ค่ะจะไม่ใช่คนอื่นใช่ใช่ค่ะ แต่คนอื่นก็สามารถไปโชว์ได้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
อืมๆๆ
ค่ะ
แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาไม่ได้ปิดกั้นแต่เพียงแค่
อืมๆ
ค่ะ
เรามี ลูกค้าต้องการเราไปแสดง
ค่ะ ใช่ใช่
เราก็เลยอ๋อไปแสดงโดยที่ไม่ได้มีประเด็นอะไร
ใช่ ใช่ค่ะ
หนูขาแล้วช่วงจังหวะที่หนูมีความรู้สึกว่าผู้ใหญ่ก็รู้สึกว่าเอ็นดูนู่นนี่นั่นแล้วหนูมีลืมตัวบ้างไหม
อุ้ยอาจารย์มันมีนะอาจารย์
ยังไงคะ
มีมันคนเราเนาะอาจารย์ feel รักโลภโกรธหลงอะค่ะมันตัดไม่ได้อยู่แล้ว
ฮะ
บางทีก็มีแบบ feel มั่นหน้าอาจารย์ <laughs> feel มั่นหน้าอยู่นะคะก็มี feel มั่น
<laughs> ยังไง
ก็หน้าหมั่นไส้อยู่นะพอบอกมั่นหน้าค่ะ <chuckles>
หน้า ใช่ก็มี feel มั่นหน้าอาจารย์จริงอันนี้พูดจริงๆหนูมีความรู้สึกแต่ว่า ก็ดีที่คนรอบข้างเราช่วยตักเตือน
อ่า
ดึงสติเรากลับมาได้เราโชคดีมากที่มีคนรอบข้างที่ดีนะคะ
ค่ะ
เออ
พ่อแม่พี่สาวอย่างเงี้ยก็จะคอยตักเตือนหรือว่าแฟนคลับเนี่ยก็ดีนะคะเขาก็จะบอกว่าอย่านั่นนี่โน่นนี่นั่นนะอย่าหลงตัวเองนะพยายามเป็นตัวเองหนูเข้ามายังไงก็คือต้องเป็นแบบนั้นอะไร
เออ ค่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อืมอืม
ต้องคงความเป็นตัวเองไว้อย่าไป feel มั่นหน้ามากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม เนาะเพราะ
อืม
ค่ะ
จริงๆในวงก็หลายร้อยชีวิต
ค่ะอะไรเลย
ใช่พี่เบนซ์
<laughs> อันตรายอยู่เหมือนกันเนาะ
อะไรคะ
อ่ะนอกจากเรื่องนี้แล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่แบบ คิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นในวงได้ก็คือการโดนขโมยเงิน
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็ ทีแรกหนูมาวันแรกเลยหนูโดนเลย
ฮะ
ค่ะ
วันแรกที่ขึ้นหนูจำได้หนูโดนเลย
คือโดนรับน้องเลย
โดนรับน้องเลยค่ะอาจารย์
มันขายยังไงอะ
เออ มาลัยวันแรกหนูได้แค่1,000 บาทมันเป็นพวงมาลัย
ค่ะ
ค่ะ
1,000 บาทเลย เขาก็จะมาให้หนูเลยหนูน่ะก็เก็บ ได้พวงมาลัยมาหนูไปเก็บไว้ในกระเป๋า
ค่ะ
เก็บไว้ในกระเป๋าก็คือรูดซิปอย่างดีก็คือรู้แหละว่ามันมีแค่1,000อาจารย์
ซึ่งหนูจำได้เลยโอเค
จำได้เลยมันไม่ได้ ก็เอาไว้ในกระเป๋าพอจะกลับบ้าน เงินหาย
อ้าว
เงินหายแล้วแบบอ้าว ก็คิดไปยามหนู มันจะหายไปได้ยังไงเพราะว่า เราก็รู้ว่ามันมีแค่1,000อะค่ะอาจารย์
ซึ่งเรา
เออ
ก็
หยิบมาเราจำได้เลยเราไม่ได้ลืม
ใช่เราจำได้เราก็เก็บไว้ในกระเป๋า
ค่ะ
เราไม่ได้ลืมแน่นอนแต่ก็อะคิดในแง่บวกว่าเออมันคงหล่นไปมั้งหรือว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วหนูสงสัยใคร
โอ๊ยอาจารย์มันเยอะ
คนเยอ
อ่
คนมันเยอะ
ะ คนเยอะคน
า
คนมันเยอะแล้วมันไม่ใช่มีแต่คนในวงนะคะอาจารย์
เยอะ
ค่ะ
ก็คือหลังเวทีคนนอกก็สามารถเข้าไปได้มันคนมันพลุกพล่าน
อืม เดินเข้า
ค่ะ
ใช่ใช่
อาจารย์
เหตุการณ์วันนั้นครั้งนั้นทำให้หนูระวังตัวมากขึ้นไหม
ใช่
ก็ ในระดับหนึ่งด้วยความที่หนูเป็นคนแบบ feel แบบ ไม่ สุกเอาเผากินอะอาจารย์แบบไม่ได้อะไรมากมายค่ะไม่
รีบ
แล้วก็ มีหนูว่ามันจะหายทุกวันแหละแต่ว่าหนูไม่ได้สังเกต
ค่ะ
อ่า
ตอนนั้นที่มีคนมาบอกว่า มีเพื่อนพี่กระเทยน่ะ แกนับตังค์ให้หนู
ค่ะ
เลยเป็นพี่กระเทยที่ไปด้วยกันนี่แหละค่ะแกนับตังค์ให้หนูแล้วว่า อีบิว มึงอ่ะ ไม่สังเกตหรอ เวลาเก็บหน้าเวทีมันได้เยอะมากเลยนะ
ค่ะ
เออ
แล้วทำไมเวลามานับอ่ะ นี่มัน7-8 วันแล้วยังได้แค่นี้เองยังได้แค่ประมาณ 4-5 พันเองมันซึ่งมันไม่น่าจะได้แค่นั้นน่ะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
อืมอืม
เพราะว่าตาเนื้อเราเห็นคือมันถุงมันขนาดนี้เลยนะคะอาจารย์
อืม อืม
หนูเก็บแบบหยิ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 บไม่ได้ลุกขึ้นเลย
เอ้า
ค่ะ
เข้าใจ
ก็คือหยิบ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 แล้ว
อืม
ก็มาสังเกตแล้วก็มาคิด แล้วก็ ดูแล้วงานต่อไป มันจะมีจริงไหม
หนูลองแล้วล่ะ
อืม
ลองแล้วก็คือสังเกตแล้ว
สังเกตแล้วล่ะ
ก็จริงๆค่ะอาจารย์มันก็หายไป
เออ
มันจะไม่ได้หายไปแบบ feel เยอะทีเดียว
ค่ะ
อืม
มันจะไปครั้งละ400 500จนไปถึง 1,000 2,000 มันจะออกไปแค่นี้ค่ะ
อืม
หนูขาแบบนี้ดีกว่าทุกวันนี้ยังเป็นอยู่ไหมยังหายอยู่ไหม
โดย ทุกวันนี้ก็คือหนู safe สุดๆแล้วค่ะก็คือไม่มีแล้วไม่มีแล้วก็คือค่ะ
เซฟยังไง อ่า
ทุกวันนี้ทุกวันนี้อ๋อหนูสะพายกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแม่ค้าใส่ซิปรูดเอาเข้ากระเป๋าเลยดีไหมจะได้ไม่
ใช่ค่ะ
แต่มันพูดยากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคนมันก็
คนมัน
ค่ะไม่
เยอะ
ก็เยอะ
จับมือใครดมไม่ได้พี่เบน
มันก็ดูยากนิดนึงเนาะก็เอาที่แบบสบายอยู่กันแล้วสบายใจดีกว่าเห็นอย่างนี้นะคะต้องบอกว่ากว่าจะประสบความสำเร็จแบบนี้มานั่งคุยกับเราแบบนี้ก่อนหน้านี้ลำบากมากนะถึงขั้นร้องเพลงนะเจ้าของงานนี่ไล่กลับบ้านเลยจริงเหรอ
ค่ะ ค่ะ มีนะคะพี่เบนจริงๆแต่ก่อนต้องย้อนไปตอนที่หนูเป็นหมอลำซิ่ง
ค่ะ
อืม
คือหนูเริ่มรำตั้งแต่อายุ11-12 ปี
อุ้ยเด็กมาก
ค่ะ แล้วก็พ่อ คือตอนนั้นหนูชอบหมอลำมากเลยหนูไปดูหลังเวทีเวลาเขามาแสดงตามบ้านตามหมู่บ้านหนูจะไปตลอดแล้วหนูจะไปอยู่หลังเวทีไปดูพวกพี่ๆหมอลำเขาแต่งตัว
อืม ค่ะ อ๋
ค่ะ
ไปจับเครื่องประดับเขาไปจับรองเท้าส้นสูงเขา
อ
อืม
อืม
ไปจับชุด แล้วก็มาคิดว่าเฮ้ยทำไมเราอยากเป็นเราอยากใส่ชุดแบบนี้จัง
อืม
ฮะ
เราอยากสวยมีขนไก่เยอะๆมีขนนกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็
เออเออ <chuckles>
ไปบอกแม่แบบว่าอยากเป็นหมอลำอยากเต้นอยากรำอันนี้ภาพ <laughs> อันนั้น
อืม อุ้ยตั้งแต่เด็กเห็นไหมล่ะ
ค่ะก็เป็น feel นี้อะค่ะ
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้อะเราอะ
ค่ะ
ค่ะ
เนาะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ก็ชอบคือต้องเป็นหมอลำแม่ก็คือบอกว่าหนูอะชอบ ร้องตั้งแต่เล็กๆอะค่ะก็
ค่ะ
ไม่แต่ว่าเราโดนไล่ออกได้ไงในเมื่อเราร้องเพลงดีสิถ้างั้นน่ะ
พี่เบนซ์ feel แบบ หมอลำซิ่งอะค่ะ โดยสมัยก่อนนะคะเขาจะมีแบบเนื้อนมไข่
เออ
อ่า
แต่หนูเป็นไม่ใช่รูปร่างแบบนั้นหนูเป็นคนผิวดำ
อืม
แล้วแบบตัวเล็กๆอะค่ะ
อืม
ก็ยังไม่เต็มสาวแต่
ยังไม่
ค่ะ
ว่าไป
โต
รับงานเจ้าภาพก็จะไม่ค่อยตอบโจทย์เจ้าภาพเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
ค่ะก็เลยแบบ พอเราไปถึงงาน
อืม
วันนั้นมีงานหนึ่งเราไปถึงงานแล้วแบบก็หนูกับแม่ก็คือเตรียมตัวกับพ่อก็คือเตรียมตัวจะลงไปแล้วแหละจะลงไปแต่งตัวหลังเวทีแล้วปุ๊บ เจ้าภาพก็เดินมา อ้าว มันไม่ใช่หมอลำคนนี้นี่นะที่ในรูปอ่ะมันไม่ใช่คนนี้ เหมือนในมันเราไม่ตรงปก
ไม่ตรงปก <laughs> คุณ
<laughs> ใช่อาจารย์เราไม่ตรงปก
เออ
ขา
เราไม่ตรงปก
เออ
แล้วเขาก็แบบอ้าวแล้วรูปมันไม่ใช่หมอลำคนนี้
เออ
ยังไงก็ไม่ใช่มีรูปมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมส่งรูปมามันเป็นแบบนี้แล้วมันจริงมาทำไมไม่เป็นแบบนี้
อ่าเออ
เออ
มันไม่ตรงปกแล้วคือเขาก็แบบไม่ได้ กลับบ้าน
แล้วหนู
ไม่ขึ้น
ไล่กลับ
แล้วหนูนอยไหมอะ
น้อยมากอาจารย์หนูเฟลหนูขึ้นรถกับแบบหนูกับแม่หนูร้องไห้
โถ โถลูก
แม่ก็แบบว่าโอ๊ยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรกลับเถอะ
ยัง
แม่ก็ทั้งร้องทั้งหัวเราะอะค่ะมันก็เป็น
โถ
feel แบบ feel ไม่ตรงปกอาจารย์
เข้าใจเลยอ่ะเด็กๆอะเนาะ
ใช่ ใช่
แล้วยังแค่นี้ยังไม่พอนะอาจารย์ยังมีอีกเขาให้ร้อง
อ่า
ให้ร้องแต่
แต่เขาไม่ แต่ <laughs> เขาให้ร้องแต่
เขาไม่ยกโดนเสียงแหบแล้ว
เสียง <laughs> เสียงแหบแล้ว
<coughs> แต่เขาไม่เอาข้าวมาให้กินค่ะพี่เบน
อ้าว
เขาไม่เอาข้าวมาให้กินคือโดยปกติเวลาเราไปอย่างเงี้ยก็จะมีข้าวมาเลี้ยงมี
เลี้ยงดูปูเสือว่างั้น
น้ำมีอะไรอย่างนี้อันนี้คือไม่มี
เขาก็แบบ เมินเราแล้ว ลงรถไปเอ๊ะหมอลำอะไรตัวเท่ากระปอม
<laughs> ตัวเล็กกับตัวเล็กเออ
<laughs>
แล้ว ก็เฉยไปเลย
อืม
ก็ไม่มาดูแลก็จนเวลาขึ้น แล้วทำไมเราไม่ได้กินข้าวอ่ะ
เอา
ทำไมเขาไม่เอาข้าวพ่อหนูก็เลยไปซื้อลูกชิ้นอยู่ตามนั้นมา
เอาโถโถ
ฮะ
ก็กิน
โถลูก
ค่ะก็เลยก็ต้องทำหน้าที่ไปเพราะว่าเขาจ้างไปแล้วนะคะอาจารย์
เออเนาะ
ไม่ได้กินข้าวก็ไม่เป็นไร
ชีวิตเรานี่แต่ละเรื่องเนาะ
ตอนนี้หนูขอกินน้ำก่อนได้ไหมคะพี่เบนซ์
ได้
ได้ได้ได้ค่ะ
เอาน้ำให้น้องหน่อยดูสิเมาส์กับน้องจนน้องแบบว่าคันคอเลยอ่ะดูดิ
พี่เบนซ์ไม่ธรรมดานะแหมเธอมีวิธีการขอน้ำเจ็บคอก่อนนะแม่
คุยกับน้อง น่ารัก เจ็บคอให้น้ำให้น้องกินน้ำนิด
เดี๋ยว
มันตื่นเต้นนะคะอาจารย์มัน
นึง <laughs> คือจริงๆต้องบอกว่าเห็นอย่างเงี้ยเข้าใจเลยอะ เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ไงอาจารย์ตั้งแต่
นี่เลยค่ะ
11 12 อ่ะ
ค่ะ
นางก็ไปจับข้างหลังเวทีแล้วเห็นไหมที่เขาบอกเมื่อกี้
ใช่
จนวันหนึ่งก็ได้มาเป็นนักร้องจริงๆแล้วก็กว่าจะได้มาเป็นตรงนี้มันไม่ได้ง่ายเนาะชีวิตเนาะ
ถือว่าความมุ่งมั่นนะความมุ่งมั่นและตั้งใจ
ใช่ อ่ะ มาเมาส์กันต่อแค่นั้นยังไม่พอขึ้นหน้าเวทีเห็น
ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้เมื่อกี้แบบบูลลี่ตัวเองแล้วนะหนูตัวดำพี่หนูไม่ใช่เนื้อนมไข่แต่คุณโดนลวนลามตลอดเลย
ใช่ อ่า ยังไงเธอเล่าซิ
อาจารย์ค่ะพอเวลาคนเรามันแต่งตัวขึ้นมันจะขึ้นไฟใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
เออ
มันก็จะดูมี <laughs> มันก็จะดูมีอะไรระดับหนึ่ง
<laughs>
อาจารย์ก็เลยแบบมี feel ชายแก่
เออ
เป็น feel ชายแก่
ยังไงคะ
ยังไงอ่ะ
พอแก่อย่าหันมองหน้าฉันค่ะฉันยังสาวอยู่นะคะคุณ
เพราะ <laughs>
<laughs> คนนั้นเป็นหญิงแก่ไม่ใช่ชายแก่
ก็นะ เป็น feel ขี้เมานี่แหละค่ะอาจารย์
ค่ะ
เออ
เป็นขี้เมาก็จะแบบเวลาเรานั่งลงรับรางวัลหน้าเวทีเนี่ย
อืมอืมอืม
เขาก็จะจับขาจับอะไรเราอย่างเงี้ยบางทีก็มีถ่ายรูปด้วยนะพี่เบนมีถ่ายแอบถ่าย
อืม นั่น เพราะเวลาเราก้มไปรับนะบางทีมันก็ต้องนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย ใช่ค่ะ ใช่ บางทีมีมือแบบจะมายัด
อุ้ย
ตรงนี้ยัดตรงนี้ก็มีค่ะ
เหรอ แล้วหนูจัดการยังไง
จัดการหนูก็ชี้หน้าด่าเลยพ่อใหญ่เจ้าเก็บเงินเจ้าไปเด้อ20
อุ้ย
บาทนี่ขอยบ่เอา
เอ
อ่
อังซี่ feel นี่เลย
ออย่างนี้
feel นี่เลย
า
เลยเชิดเชิด
<laughs> ก็ด่าหนูว่าหนูก็เป็นคน ปากแจ๋วอยู่นิดนึงค่ะ
แล้วเขาหยุดไหมคะ
<laughs> แม่ก็จะ อะไรคะ
แล้วเขาหยุดไหม
เขาก็หยุดบางคนก็ มึนค่ะบางคนก็ไม่หยุดก็จะเจอไปทุกรูปแบบค่ะอาจารย์
โอ
เคยฟาดสักค้รั้งไหม
เคยฟาดสักครั้งแต่ไม่ได้แบบรุนแรงแบบถึงเอาไมค์โขกหัวไม่อะไร
อืม
ฮะ
นะคะอาจารย์หนูก็แบบ
อืม
วางไมค์แล้วก็ชี้หน้าด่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 าอย่างเงี้ย
อ่า
เอออย่างนี้คนข้างๆเขาก็ช่วยด่าด้วยเนาะอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
เหมือนเขาก็ต้องช่วย save เราอะเพราะไม่งั้นเราก็โดนอยู่คนเดียวเนาะแค่นั้นไม่พออาจารย์โดนอะไรอีกอาจารย์บอกสิ
ค่ะใช่
โอ้เธอถึงขั้นโดนเรื่องก้นบุหรี่ปลาเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะวันนั้นอ่ะหนูไป ทำการแสดงอยู่ที่ อำเภอหนึ่งมันเป็นงานบวชแล้วเหมือนเขาขอเพลงกับหนู
อืม ค่ะ
แล้วมันคือเพลงอะค่ะตอนนั้นหนูร้องเพลงเร็วอยู่แต่เขาขอเพลงช้าคือมันต้องไปตามคิวค่ะตามจังหวะก็คือต้องค่อยๆลดจังหวะไปเรื่อยๆ
เออ ค่ะ
เราจะไปอยู่ดีจะไปเปลี่ยน feel แบบเป็นช้าเร็วช้าเร็วอย่างเงี้ย
ไม่ได
<coughs> มันไม่ได้
้ อืม
เพราะว่าเราก็ต้องคำนึงถึงอาจารย์นักดนตรีด้วยว่าเขาเปลี่ยนจังหวะแล้วนางก็ไม่พอใจนางดูดบุหรี่เนี่ย
ใช่
ค่ะ
อืม
นางก็ปาก้นบุหรี่ไปใส่หนูแล้วมันมาโดนถุงน่องอาจารย์ถุงน่องหนูขาดแล้วมันถูกเนื้อหนู
อุ้ย
อ่า
หนูก็ วางไปหนูก็ด่าเลยด่ากราดแล้วก็
อุ้ย
จัดการเลย
เจ้าภาพยุใสมาเอาพะไงนี่ออกไปหนู
ฮะ
เออ
ประมาณ feel เนี้ย
แล้วหนักกว่านั้นพี่เบนซ์มีแก้วเหล้าลอยขึ้นมาด้วยนะ
อะไรอีก โอ
ยังไงเธอ
้
อ่า มีปลาแก้วเหมือนเมาเหมือนกันค่ะ
อืม
ไม่พอใจขอเพลงไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ก็จะทีแรกนางก็มาตบเวทีนะคะมันจะ
เออ
ค่ะ
เป็นเวทีตบ ขอเพลงคือบ่ได้จักเทื่อขอเพลงคือบ่ได้จักเทื่อ
อืม โถโถ
ตอนนี้สิร้องให้
อืม
หนูก็ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวหนูจะร้องให้อยู่ใจเย็นๆเด้อสิร้องให้อยู่
อืม
ถ่าจะข้าวเด้อรอก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ค่ะ แล้วนางก็ไม่โอเคแล้ว นางก็ โยนแก้วเบียร์มาพอดีจังหวะหนูก็เตะสวนเลยค่ะเตะสวนลงไปหน้านางเลยค่ะ
เฮ้ย โอ้ <laughs> นาย
หนูก็เตะสวน
นึกว่าเตะแก้วเปล่าเตะเขา
ค่ะหนูรู้เลยว่า หนูรู้เลยว่าแกเดินมาแกต้องปาใส่หนูแน่
โอ
เออ้
ๆคนนี้ต้องปาใส่หนูแน่ๆเพราะว่าแกเดินมาถือแบบ
อืม
ค่ะ
อย่างนี้เลย
อืมอืมอืม
แก้วใหญ่มากนะคะพี่เบนแก้วใหญ่ขนาดนี้เลยแก้วเบียร์ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ไอ้ย่าถ้าโดนก็แตกอะน่ะ
หนูก็โดนแล้วเขาก็โยนมาหนูก็เตะสวนเลยค่ะสรุปแล้วน้ำก็เต็มหน้าเขาค่ะ
อืม
อ่
ก็โดนเขานั่นแหละ
<laughs> ใช่ค่ะ
า
อุ้ยแล้ว
แต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่ดังไงพี่เบนซ์มันยังไม่เป็นกระแสค่ะ
ยังโอเคอยู่ยังโอเคอยู่
ค่ะ พี่เบนซ์ขาแต่ที่เราฟังมานะอันนี้ยังเบาๆมีหนักกว่านี้ค่ะ
ค่ะ อะไรอ่ะ
คุณขาเห็นว่ามีผู้ชายปริศนามาตบเธอเลยเหรอยังไงอะ
นี่เร็วๆนี้เองนะใช่ไหม
เร็วๆนี้ค่ะตอนอยู่ประถมเนี่ยแหละค่ะ
อืม
วัยนี้เองค่ะ ก่อน ปิดวง
ค่ะ
อืม
วันนั้นหนูร้องเพลงอยู่ดีๆค่ะหนูก็นั่งเก็บทิปธรรมดาหน้าเวทีค่ะก็จะมีพ่อดิดนะคะที่เป็นพิธีกรประจำวงแกก็จะดูแลปกติของแกเลยแต่วันนั้นน่ะแกไม่ได้ไปนั่งหลังหนูแ
ค่ะ
อุ้ยอุ้ย
กมาอยู่ข้างหน้า
นี่ไง
<chuckles> ขอโทษดูคลิปไปด้วย <chuckles> ตบเต็มหัวเลยอะลูก
นี่ไงในคลิปนี่ไงนี่ไง
นี่ไงโอ้โห
นี่ไง
แล้ว
แกไปนั่งช่วยอยู่
คลิปแล้วมันตบแรงมากหนู
เออ
ค่ะ
รู้เลยหนูรู้เลยหนูก็พอตบหนูก็หันไปเลยมือมันพอดีมือจังหวะมือมันดึงออกไปพอดีหนูก็เลยรู้ว่าใครตบ
อืม อืม เออ
พอมองลงไปแบบหนูอยากหยุดทำการแสดงตรงนั้นเลยนะพี่เบนแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อยากด่าแล้วอยากให้ ผู้ชายคนนั้นออกไป
ค่ะ
อืม
แต่ว่า ภาพตอนนั้นมันประมวลความคิดแล้วเฮ้ยมันทำไม่ได้ว่ะเพราะว่าเราคนอื่นที่เขาไม่รู้
มันทำไม่ได้
อืม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ค่ะ
เขากำลังเต้นอยู่อะพี่เบน
ค่ะ
ค่ะ
หนูจะไปหยุดเพราะคนคนเดียวแล้วมองไปนางเมาด้วยอะ
ค่ะ
อืม
เราจะไปเอาอะไรกับคนเมาอะไรเงี้ยก็เลย
หนูขาแต่อาจารย์สังเกตเห็นค่ะพอตบปั๊บหนูพูดอะไรคำหนึ่งผ่านไมค์อ่ะ
พ่อมันตบหัวหนู
ฟ้องพ่อก่อน
<laughs> หนูบอกพ่อก่อนพ่อมันตบหัวหนู
<laughs>
อ๋อนี่ไงพ่อก่อนเลยพ่อ
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงเนี่ยหนูชี้มันพ่อบอกกันนี่มันตบหัวหนูมันตบหัวหนู
<laughs> เออเออฟ้องพ่อก่อน
แล้วพ่อก็แบบใจเย็นลูกใจเย็นก็คือพ่อดีดเป็นส่วนหนึ่งเลยค่ะพ่อดีดแกแบบใจเย็นลูกไปต่อนะลูก
อืม
ค่ะ
อืม
ก็มันคือมีพ่อคือแบบให้เราแบบไปต่อได้ค่ะก็บอกว่าอย่าหยุดนะเพราะว่าการแสดงเราต้องไปก่อน
อืม อืม
อะไรช่างมัน
ค่ะ
แป๊บหนึ่งก่อนต้องไปต้องร้องให้จบเพลงก่อนนะคะพี่เบน
คือ เออ
ค่ะ
นี่ไง
คือต้องบอกว่ามันก็ต้องโชว์ต่อเพราะว่าเนี่ยยิงอย่างที่พูดดูดิแดนซงแดนเซอร์เขาไม่รู้เรื่องอะเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่
ทุกคนก็ต้องเล่นกันต่อไปเนาะ
แล้วคนที่มาดูเขาซื้อบัตรนะพี่เบนบัตรละ180 อ่ะแล้วจะมาหยุดแบบ
เออ อ่าจ่ายตังค์
ใช
เพราะผู้ชายขี้เมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้
่
เนาะ
หนูก็ต้องไปต่อ
ชีวิตนี่ไม่ได้เบาๆเนาะ
<laughs>
ยังมีอีกนะคุณหนักมากช่วงหน้าขอพี่ถามในเรื่องนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าหลายๆคนหลายๆส่งเบรกเลยไหมคะ
ไม่ง่ายด้วยค่ะ ยังมีอีกเหรอครับพี่
หรือ <laughs> ส่งให้พี่คุยต่อใช่ไหมอ่ะคุยต่อก่อนเนาะนี่จะส่งเบรกให้เฉยเลยอ่ะต้องบอกว่าเห็นแบบนี้นะคะ มีแฟนแล้วหลายๆคนบอกว่ามีแฟนไม่เคยเปิดตัวเลยเปิดตัวไหม
ค่ะ หนูเปิดตัวนะคะพี่เว้นก็เปิดตัว
อืม
ค่ะ
มาตลอดค่ะก็คือหนูอ่ะมี
อืม
มีแฟน มาก่อนที่จะมาอยู่ประถมแล้วก็คือคบกันก่อนหน้านี้ก็คือมีมั่นหมายกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วแต่พอมาอยู่ประถม
ค่ะ อืม
พอดีมันถึงกำหนดที่เราต้องแต่งงานเราต้องวางไว้ก็เลย แต่ค่ะก็เลยต้องไปแต่งงานตามผู้ใหญ่ว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ก็แต่เอาแสดงว่าแต่งงานแล
ค่ะแต่งงานแล้วค่ะ
้วมีสามีแล้วนะทุกคนห้ามจีบ
อ่
<chuckles>
<laughs> คะแนนคะแนนนิยมลดลงไหมพอเขารู้
า
ไม่ค่ะพี่เบนก็คือ
ไม่เกี่ยว
เพราะว่า ส่วนใหญ่แฟนคลับหนูจะเป็นพวกพี่ๆกระเทยค่ะ
ค่ะ
อ่า
เขาชอบหนูเขาชอบแฟนหนูด้วยค่ะ <chuckles> หมายความว่า
อุ๊ยต้อง ใส่ต้องโชว์แฟนหน่อยอ้าวนี่ไง
เราเป็นคู่สายฮา
วันนี้แฟนก็มาด้วยนะคะ
อุ๊ย คุณแฟนสวัสดีค่ะแฟนชื่ออะไรอ่ะ
<chuckles> พี่ออฟค่ะชื่อพี่ออฟ
พี่อ๊อฟสวัสดีค่ะ
พี่ออฟพี่ออฟสวัสดีค่ะคุณขาไม่ใช่ใครฉันก็ชอบนะคะคุณ
นั่น
อุ้ย
เอาอีกแล้ว
<laughs>
ดูดีดี
พี่ออฟอยากรู้ว่าอยู่บ้านห้าวแบบนี้ไหม
พี่เห็นห้าวแบบนี้แหละครับ
ห้าวคืออย่ามีเรื่องนะ
ครับ <chuckles>
โอ้จ้ะดูจากแฟนก็รู้แล้วล่ะว่า <laughs> ดูจากแฟนรู้เลยอ่ะแฟนเรียบร้อยมากอยู่บ้านใครยอมคะ
ใช่ไหมแฟนเรียบร้อยใส่แสดงไม่ธรรมดานะเธอ
ส่วนมากจะผมนะครับ <chuckles>
<laughs> เอยน่ารักเอยอย่างนี้แต่งโอเคละโอเคดีละเมื่อกี้นี้ที่เป็นเกริ่นเอาไว้นะช่วงหน้าต้องบอกว่าเมื่อกี้นี้ชีวิตเนาะโดนอะไรมาเยอะมากแต่เรื่องที่หนักจริงๆเลยก็คือ
ค่ะ
เกือบตายเพราะว่าโดนของจริงหรือเปล่าเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ
อืม
คุยแซ่บ Show
น้องบิวขาแล้วเรื่องราวที่โดนของคืออะไรอ่ะ
มันเป็นช่วงเหตุการณ์ปีที่แล้วค่ะที่หนูไปออกงานเยอะๆมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบ ช่วงหนึ่งที่หนูร้องเพลงตัวเองไม่ได้เลยที่หนูร้องเมื่อกี้ค่ะตอนเปิดรายการนะคะจิตรชริยาวันแฟนหนูร้องไม่ได้เลยแล้ว
อืม หืม ลองไม่ได้แปลว่าอะไรอ่ะ
ร้องแบบเวลาร้องมันเสียงแหบแล้วเสียงไม่ออก
เสียงไม่ออก
ฮะ
ค่ะเสียงไม่ออกเลย
ฮะ
แต่ว่าเป็นเฉพาะเพลงเดียวนะคะเพลงเดียวเพลงนี้เพลงเดียว
เฮ้ยเพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ย <chuckles> เออ
ค่ะ แต่เป็น
ซึ่งไม่เคยเป็นมาก่อน
ซึ่งไม่เคยเป็นมาก่อนเพราะว่าหนูตอนหนูอยู่ลำซิ่งหนูก็แบบร้อง5 ชั่วโมงอย่างเงี้ยก็คือไม่
ค่ะ
เออ
เป็นอะไรก็คือปกติดีแต่ว่าก็มีพี่คนนึงที่แบบว่าเฮ้ยไปลองไปวัดไปอะไรดูไหมทีแรกหนูก็คิดว่าตัวเองเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเพิ่งมาอยู่แล้วแบบบริหารเวลายังไม่ได้นอนไม่
อืม ค่ะ
ค่ะ
พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วไปวัดแล้วเป็นยังไงบ้าง
แล้วไปวัด พระอาจารย์แกก็แบบทักบอกว่าเฮ้ยมันดวงไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยมา
อืม อ่า
ลองมารดน้ำมนต์ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็วันนั้นก็ตัดสินใจไปกับพี่อาร์มพี่มิ้วอะค่ะหัวหน้า
ค่ะ
ค่ะ
พี่แกก็พาไปวัดของพระอาจารย์ที่อุดรนะคะวัดหลวงพ่อเจริญนะคะ
อืม
แล้วเหมือนว่าวันนั้นอะหนูไม่รู้สึกตัวเลยหนูเข้าวัดแล้วแบบหนูไม่รู้สึกตัวเลยแต่ว่าหนูเห็นคลิปที่เปิดมา
อืม
หนูก็แบบปิดหูปิดอะไรอย่างเงี้ยว่า มันไม่ใช่ตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ
แต่ว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่เบนเนาะแล้วแบบพระอาจารย์ก็รดน้ำมนต์ให้รดน้ำมนต์ให้แบบใส่แบบเต็มที่เต็มเหนียวเลยเขาว่างั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่พอหนูรู้สึกตัวอีกทีหนูอ้วกอ้วก
อืม
อ้วกออกแตกอ้วกแตกเลย
แล้วหาย
แล้วหนูรู้สึกตัวว่าเฮ้ยทำไมเรามาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
คือตอนที่เป็นอ่ะพี่ออฟบอกว่าแฟนหนูค่ะ
ค่ะ
หนูฟ้อนหนูฟ้อนนอนฟ้อนตาลอยฟ้อน
หมายถึงตอนเป็นคือตอนที่เราไปหาพระไปหา
อ่ะก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะไปหาพระ
เหรอ
ค่ะ ก่อนที่คือหนูไม่มีความสุขกับการทำงานเลยพี่เบนซ์ตอนนั้นน่ะหนูไม่มีความสุขหนูรู้สึกเหนื่อยเป็นพิเศษหนูไม่อยากกินข้าวเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
หนูไม่อยากกินข้าวไม่อยากกินอะไรเลยมีแต่อยากนอน
อืมอืม
ไม่อยากทำงานไม่มีความสุขเวลาร้องเพลง ก็ร้องไม่ได้แต่เพลงอื่นหนูก็ร้องได้ปกติ
มีพี่เขาบอกว่าเข้าวัดไม่ได้ด้วย
ค่ะหนูเข้าวัดแล้วหนูรู้สึกแบบ เสียงดังอ่ะหนูอยากปิดหูไว้อย่างเงี้ยตลอดเสียงดังมากหนูไม่อยาก
เสียงอะไรดังลูก
ไม่รู้พี่เบนซ์มันเสียงอะไรไม่รู้มันเหมือนดังอยู่ตลอดบึ้ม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 อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราก็รู้ว่าผิดปกติ
ค่ะแต่หลังจากนั้นหนูก็คือไม่รู้สึกตัวแล้ว
เออ
เหมือนไม่รู้สึกตัวเลยแล้วพี่ก็แบบพี่เขามีถ่ายคลิปบางส่วนนะคะวันนั้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอุ้ยหนูมาดูหนูอยากอายเด้หนูว่ากูไปเฮ็ดอีหยังเนาะอยากอาย
อ้าวไปทำอะไรมาเนาะเอออยากจะหาย
ค่ะไปทำอะไร
แต่พอเราไปที่วัดจัดการเรียบร้อยออกมาก็คือของหลุดหายเรียบร้อยไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เร็วๆ
ค่ะ
แล้วเรารู้
ก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ
ค่ะแล้วเรารู้ไหมว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นใครทำเรา
คือตอนที่ไปวัดนะคะเขาบอกว่า มีผู้หญิงกับผู้ชาย สั่งมา บอกว่าให้ตามหนูเนี่ยให้ทำงานไม่ได้
อืม อืม
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
ตอนนี้ได้ไปแล้ว
ค่ะจบไปละ
เพราะว่าตอนนี้ร้องเพลงเมื่อกี้ได้แล้ว
จบไปแล้ว
เลิศ
ลองได้
<laughs> เราต้องติดตามผลงานเนาะถ้าเกิดว่าอยากดูบิวอ่ะไปดูได้ที่ไหน
ค่ะ ถ้าอยากติดตามผลงานนะคะฝาก ติดตามผลงานประถมบันเทิงศิลป์นะคะหมอลำประถมบันเทิงศิลป์นะคะแล้วก็ทาง
ค่ะ
เพจ Facebook นะคะแล้วก็
อืม
TikTok ต่างๆแล้วก็มีรายการกับ Workpoint ด้วยค่ะ
อืมก็ติดตามน้องบิวเอาเนาะ
ฝากได้ไหมคะ มีรายการกับ Workpoint ฝากได้ไหมคะ
<laughs> อันนี้ช่องวันห้ามฝากค่ะ
ฝากไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
<laughs> นิสัยดีป่ะไปตามดูหมอลำเอาแล้วกันเนาะวันนี้
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะน้องบิว
สวัสดีค่
ขอบคุณค่ะขอบคุ
ขอบคุณค่
ะสวัสดีค
ณค่ะ
ะ
่ะ
พี่น้องคะเบิ่งรายการคุยแซ่บ Show จบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เสียงลำนำส่งลงกลอนด้วยใจวาจาบิว จิตรฉรีญาลูกสาวผู้ลาจากเมืองอุบล